สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนมาค่ะมาช้อปปิ้งในวันที่ฝนตกเนาะค่ะนะฝนตกลินค่ะเพื่อนๆค่ะบ่รู้ว่า <laughs> ฝนตกฝนตกค่ะ นี่ค่ะไปเอาไปข้างในกันเลยค่ะ เข้ามาข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีทีวีแหละค่ะ เดินเข้ามาก็เป็นทีวีก่อน ประมาณนี้นะคะ มีเครื่องซักผงซักผ้าที่วงทีวี ตู้ยอกตู้เย็น โอ้ look Apple look at that honey. <laughs> Oh yeah, that's good, right honey? That's good, daddy, sweetheart, that's good. You want one, right, lovely?
Mm-hmm. Is this the style of the furniture that we had?
Yeah. ขนมคุกกี้ เนี่ยค่ะ มาฟฟินนะคะ ทางนี้ก็ล่มนะคะล่มแล้วก็เป็น stand ใส่น้ำเนาะค่ะแล้วก็เป่าค่ะเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะโซนดอกไม้ค่ะดู โอ้ส่วนนารินก็อยู่นี่ค่ะ I like it one Derby มาโซนนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะคะเขาขายเสื้อผงเสื้อผ้าสเวตทรงสเวตเชิ้ตเนาะค่ะเนาะนะคะ14เหรียญ99เซนต์นะคะ มาเนี่ย มาทางนี้ก็จะขายพวกหัวดอกมงดอกไม้นะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นโซน coffee เนาะค่ะเนาะกาแฟ มาจุดนี้ก็จะขายพวกแหวนนะคะ ไดมง diamond นะคะประมาณเนี้ยค่ะ
How are you supposed to buy?
Buy what?
How are you supposed to buy?
You're not buying.
I know, but how are you supposed to buy them?
Somebody will have to help you.
เนี่ยหลอดฟงหลอดไฟมีขายทุกอย่างแหละคล้ายๆกับ แบคโฮบ้านเฮาล่ะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เนี่ย summer มาแล้วก็จะประมาณนี้เนาะค่ะดูแล
It's so funny because I went to go get my teeth cleaned and I was like,
กล่องเก็บของข้างนอกระเบียงนะคะ พวกใส่หมอนใส่หยังประมาณนี้ฝนตกมาก็จะบ่เปียกค่ะ ทางนี้ก็จะขายพวกเก้าองเก้าอี้นอนตากแดดอาบแดดเนาะค่ะเนาะ
I am.
Starbucks มาโซนนี้ก็จะเป็นโซนกาแฟนะคะแม่บ้านมาดูกาแฟค่ะ ทุกอย่างราคาขึ้นบางอย่างค่ะ บักฟิตติ้ง
Where am I supposed to sit then?
กาแฟที่แม่บ้าน
Stand here. You're 10 years old.
Concern I have, to be honest with you, is just like.
โซนนี้ก็จะเป็นเครื่องทำ coffee เนาะค่ะเนาะ
What is that weirdo?
โทษนะคะ มาทางนี้ก็จะเป็นเครื่องครัวหมดนะคะ เป็นเครื่องครัวประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆที่ราคา ทางนี้ก็จะเป็น stand ใส่น้ำดื่ม ใส่น้ำดื่ม จะเป็นโต๊ะนะคะ โต๊ะปิงนงปิกนิกก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะโอ้ยเราก็คล้ายๆแมคโครบ้านเรานะคะทางนี้ก็จะมาโซนเก้าอี้นะคะ ขายเก้าอี้กันค่ะ ทางนี้ก็จะขายเก้าอี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกหมอนพวกโซนผ้าม่าน เป็นผ้าม่านเป็นที่นอน เป็นเตียงนอนเนาะค่ะมาโซนนี้ก็จะเป็นเตียงนอน ก็จะเป็นพวกผ้าห่มผ้าปูที่นอกที่นอนเนาะค่ะเนาะโซน ทางนี้ก็จะเป็นพวกมุ้งพวกหมอน โอ้ย ครบเซตค่ะ เครื่องครัวเรือน อาหารการกิน ดอกมงดอกไม้ ต้องการโซนเสื้อผ้าก็มีนะคะ โซนเสื้อผ้าก็อยู่โซนนี้ค่ะ Costco มีทุกอย่างล่ะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ นี่มาทางนี้ก็เป็นพวก พรมเนาะค่ะ ราก hardwood floor อะไรประมาณเนี้ยค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นพวกห้องนงห้องน้ำผาห้องนงห้องน้ำเครื่องซักโครงซักโครกเนาะค่ะเนาะเนี่ย มาทางนี้ก็จะเป็นเนี่ยแหละค่ะ เครื่องตัดยงตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะเริ่มออกมาแล้วเครื่องตัดหญ้าค่ะ เครื่องตัดหญ้าค่ะ400กว่าเหรียญ แต่พ่อบ้านใส่แบบขับเอาอันนี้แบบเราเข็นเอานะคะ นั่นค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นแผนก เครื่องปั่นไฟเนาะค่ะเนาะเนี่ยเครื่องปั่นไฟ เนี่ยเครื่องปั่นไฟนะคะเพื่อนๆค่ะ Same you have before a small one, right?
I still have. That's bigger.
Yeah ฮะ เครื่องปั่นไฟโซนนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะมาทางนี้ก็จะเป็นพวกกล่องเก็บของเก็บโน่นเก็บนี่เนาะค่ะ ประมาณนี้ละค่ะเนี่ยกล่องพลาสติกเนาะค่ะเนาะ ไม่สั้น เดี๋ยวเราจะไปโซนที่ขายอาหารอาหารกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ มีตั้งแต่ นอกบ้านจนเข้าในบ้านล่ะค่ะครบเครื่องมีฮอดกระป๋องกระเป๋าเดินถอกเดินทางนะคะมาทางนี้ก็จะเป็นโซนขนมปอกขนมปัง นี่ค่ะ ขนมปอกขนมปังอะไรประมาณนี้ แม่บ้านต้อง หยิบปันแล้วค่ะ ขนมปัง มาโซนนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นเด็กนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะนี่มีบ้านสลังสาไลเนาะค่ะเนาะ เนี่ยขนมปังทางนั้นก็จะขายพวกอาหารเป็นพวกผลไม้พวกเนื้อพวกหยังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เข้ามาโซนนี้ก็จะเป็นพวกผงพวกผักนะคะ พวกผักอะไรประมาณเนี้ย มีหงมีเห็ดค่ะ ตรงสตรอเบอรี่
The country, would this be more expensive?
Yes. Yeah.
Okay. What about the stuff from America?
That will also get more expensive as well. Even though you make stuff in the U.S., you're probably still getting stuff outside the world.
มาทางนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้กีวงกีวีนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ
It's almost impossible for anything to come from just one country these days. It's not the way the world works anymore.
มาทางนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะคะเพื่อนๆค่ะมะม่วงค่ะ มะม่วงเนี่ยค่ะ
What if it was
มะม่วงเนี่ยก็บ่ค่อยแซ่บคือมะม่วงบ้านเราหรอกค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย เขาก็จะขายประมาณนะคะ นี่ก็จะเป็นสับปะรดนะคะเพื่อนๆค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นพวกขนมหวานคงพวกเค้กพวกอะไรกุ๊กกุ๊กกี้เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะขนมปัง ส่วนมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็น พวกเนื้อ อันนี้ก็จะเป็นแตงนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ เป็นแตง แตงก็บ่ค่อยงามดอกค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยแตงก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นพวกขนม มาทางนี้ก็จะเป็นนงเป็นเนื้อเนาะค่ะเนาะ เออ เนื้อ
Any more beef or turkey beef?
You want beef, you want turkey now?
That's up to you. Turkey's more low fat.
Yeah, okay, go get the turkey. นี่ก็จะเป็นพวกไก่นะคะ เป็นพวก น่องไก่ปีกไก่ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็เป็นอกไก่นะคะ อกไก่ อันนี้ก็จะเป็นไก่บดค่ะ เนื้อไก่งวงบดแม่บ้านไหนพ่อบ้านหยิบเนื้อไก่งวงบดมาทางนี้ก็จะเป็น หมูสามชั้นนะคะ เนี่ย หมูสามชั้นค่ะ เป็น พวกซี่โครงหมูค่ะ นี่แลมค่ะ ประมาณเนี้ย ซี่โครงหมู baby rib อันนี้ก็จะเป็นหมูเนื้อหมูแบบเอาไปย่างสเต็กเนื้อเนี่ยก็จะเป็น แม่บ้านจะซื้อเนื้อหมูก่อนค่ะ ซื้อเนื้อหมูเอาไปลาบ เอาไว้ทำลาบเนี่ย นี่ก็จะเป็นซอสซิสนะคะ เป็นซอสซิสเป็นไส้กรอกฝรั่งเป็นเนี่ยค่ะ ประมาณเนี่ยค่ะ โอ้ย มีต้นไม้มาขายละ Costco ต้นไม้มาขายละค่ะ 34เหรียญ 99เซนต์
Just have an outside area
ค่ะต้นไม้อะ
all things flowers. We just have an outside area all the time. I have
อ๋อไม่ขายละค่ะ มาโซนนี้ก็จะเป็นแผนกขายน้ำขาย กระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษทิชชู่ เริ่มจะหมดแล้วค่ะ ของเริ่มแพงขึ้นค่ะ ของเริ่มแพงขึ้นก็เริ่มร่อยหรอแล้วค่ะ พ่อบ้านต้องกักตุนแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ของเริ่มขึ้นราคาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ของขึ้นราคามากเลยค่ะ แบบกระโดดก้าวไกลแบบกระโดดก้าวไกลตามบ่ทันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แบบ บอกบ่ถูกค่ะ บอกบ่ถูกว่าเขากระโดดไกลมากค่ะ ปกติปีที่แล้วยังบ่ขึ้นปานนี้ ปีนี้แบบตามบ่ทันเลยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ตามไม่ทันนะคะ อันนี้ก็เป็นผงซักผ้านะคะ เป็นชนิดน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ Costco ก็คือแมคโคร คล้ายๆกับแมคโครทางบ้านเราค่ะ เขาก็จะขายยกกล่องยกแพ็คใหญ่ๆประมาณนี้ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นโซนอาหารน้องหมาเนาะค่ะเนาะ นะคะเป็นโซนอาหารน้องหมา เอายี่ห้อไหน พันธุ์ไหนเลือกเอาเลยค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นพวกน้ำยาปรับผ้านงผ้านุ่มนะคะ นะคะ น้ำยาปรับผ้านงผ้านุ่มชนิดเม็ดเนาะค่ะเนาะเนี่ย นี่น้ำยาล้างจงล้างจานห้องนงห้องน้ำก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ โซนเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวช็อปกันนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเบเกนฮอทดงฮอทดอกนะคะเนาะ กบาสิ ดูไข่เนี่ยค่ะ เขาก็บ่ให้ซื้อเกิน3แพ็คนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูนี่แผนกแช่แข็งเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำเดี๋ยวแม่บ้านหา chicken nugget ก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ chicken nugget เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้แม่บ้านช็อปได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะไปจ่ายตังค์แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ของที่ได้วันนี้ค่ะ ของขึ้นราคาแบบโอ้โห มาดูเข่าค่ะ เข่าเนี่ยเข่ามาจากไทยเฮาเหลืออยู่2ถุงค่ะ 20 เหรียญ99 เซนต์ค่ะ เข่าก็หมดแล้ว เพราะว่าเขากักตุนเข่ากันแล้วช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าของเริ่มขึ้นราคาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย